กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับพี่วันนี้มีพระอ่าสมเด็จนะครับพี่นะวันนี้มีพระสมเด็จพระรอดนะครับแล้วก็เป็นอ่าพระผงสุพรรณนะครับพี่นะมาแบ่งปันนะครับพี่วันนี้ก็มีประมาณสักยี่สิบกว่ารายการเหมือนเดิมนะครับพี่นะฝากช่องทางการติดต่อครับพี่เบอร์โทรนะครับศูนย์หกสองครับศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ครับศูนย์หกสองศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดเช่นเดียวกันนะครับพี่นะสนใจรายการใดจำหมายเลขจำ อี พี ให้ดีนะครับพี่จำหมายเลขจำ อี พี ให้ดีนะครับถูกใจองค์ไหนรายการใดนะครับพี่นะแจ้งน้องได้เลยนะครับนะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆรอรับพัสดุที่หน้าบ้านได้เลยนะครับพี่นะวันนี้ก็มียี่สิบกว่ารายการนะครับเราไปเริ่มกันเลยครับพี่เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับพี่นะองค์นี้นะครับรายการแรกนะเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์เจดีนะครับนะ เป็นพิมพ์เจดีเนื้ออ่าขนมถั่วตัดนะครับพี่เนื้อขนมถั่วตัดนะครับนะเหนียวเหนียวนึบนึบดีครับนี่ อ่าเหนียวเหนียวนะครับนะเนื้อสวยๆสมบูรณ์นะครับพี่นะสมบูรณ์เลย นะครับพี่วันนี้แบบเป็น <coughs> อ่าชุดเข้าใหม่สวยๆเลยนะพี่นะมีพระแบบอ่าเลี่ยมกรอบพร้อมกรอบด้วยนะครับพี่นะวันนี้นะครับได้มานะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ ไปหมายเลขสองครับอ่าหมายเลขสองเป็นอ่าเป็นพระรอดนะครับนะเนื้อดินพระรอดเนื้อดินนะครับพี่ นี่ครับพระรอดเนื้อดินสวยๆเก่าๆนะครับพี่นะ นี่ครับนะเนื้อสวยๆเก่าๆเลยนะครับพี่นะใบหน้าใบตายังพอมีเห็นเลือนลางนิดๆนะครับพี่นะ อ่านะครับ พระรอดนะครับนะนี่มีคราบเก่าๆนะครับนะตามซอกแขนนะครับนี่ อ่าทั่วองค์พระเลยนะพี่นะมีทั่วองค์พระเลยนะครับพี่นะตามซอกใบโพ นะครับพี่ นี่ครับเม็ดสวยๆเลยพี่นะครับเม็ดนี้นะครับพี่นะรายการที่สองนะครับพี่รายการที่สอง ต่อไปรายการที่สามครับ อ่ารายการที่สามนะครับนะเป็นพิมพ์หน้าแก่เนื้อดินนะครับนะผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่เนื้อดินโอ้โหนี่คราบนะครับนะ ดูคราบดำๆนี่พี่นะครับ สวยเดิมนะครับพี่ผงสุพรรณเนื้อดินนะหนึ่งจะเป็นจากภาคีนะครับ อ่าลองดูนะครับพี่นะ เดิมๆนะครับพี่เดิมๆนะครับนะมีคราบแบบเหมือนคราบแบบเป็นดินเผานะพี่นะ คราบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะนี่ดูนะ ติดเนื้อพระเลยนะพี่นะติดเนื้อพระเลยนะครับพี่อ่าองค์นี้เป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับรายการที่สามนะ นี่นะครับนะรายการที่สาม ต่อไปรายการที่สี่นะครับรายการที่สี่เป็นพระอ่าเขาเรียกพระอะไรนะพี่นะพระเนี่ยรัศมีประมาณนี้นะครับพี่นะเป็นพิมพ์ขูดสระหลวงปู่เผือกนะครับนะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วอันนี้น่าจะเป็นขุดสระเล็กนะครับพี่นะ องค์น้อยๆนะครับนะขุดสระเล็กนะครับนี่ นะครับนะเนื้อมันๆดีนะครับนะเนื้อมันๆสวยๆเลยนะครับนี่ เป็นพิมพ์คุสะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับพี่นะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับนะ เดิมๆนะครับนี่ได้บานๆมาเลยพี่ น่าจะเป็นพิมพ์เล็กนะพี่นะองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ รายการที่สี่นะรายการที่สี่ ต่อไปรายการที่ห้าครับ อ่ารายการที่ห้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่องค์นี้มีคราบกุ นะครับนะมีคราบกุโอ้โหองค์นี้นะครับนะเนื้อหาแห้งๆน่าจะเป็นอ่าบางขุนพรหมนะพี่นะ จะเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะ เนี่ยครับพี่มีคราบกุก็ติดเนื้อพระแบบนี้เลยนะครับนะนี่ครับทั่วองค์นะพี่ นี่มีคราบแบบเป็นเป็นฟองเป็นเม็ดเนี่ยครับ นะครับนะประมาณนี้นะครับนะเนื้อหาประมาณนี้นะครับ เก่ามากนะพี่นะเก่ามากนะครับ ลองชมดูนะครับพี่นะของสวยๆเก่าๆนะครับพี่นะใครนิยมเก็บแบบว่าเก่าๆนี่นะครับพี่นะลองดูนะครับหมายเลขหกครับ พิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับพี่นะองค์นี้หลังแบบว่าพุนๆหน่อยนะครับพี่นะหลังพุนๆเนินๆก็เป็นได้นะครับพี่นะเป็นได้แบบเป็น ธรรมชาติดีนะครับพี่นะธรรมชาติดี นี่ครับเม็ดมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงนะครับพี่นะ รอยแตกรอยแยกนะครับนะเดิมๆนะครับ นี่ครับนะเนื้อสวยๆนะครับพี่นะเนื้อสวยๆนี่นะครับนะมวลสารนี่ พิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มครับรายการที่หก เดิมๆดีนะครับนะเดิมๆดีนะครับรายการที่หกนะครับพิมพ์ทรงสวยนะพี่นะ ต่อไปรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะพิมพ์ใหญ่สภาพใช้หน่อยนะครับตรงนี้ มีสภาพผ่านการใช้เล็กน้อยนะครับพี่นะเนี่ยเจ้าของบอกเคยเลี่ยมนะครับเคยเลี่ยมแบบแบบอ่าเปิดหน้าเปิดหลังไว้นะพี่นะเนี่ยดูดูแบบว่าจะมีแบบแบนๆใบหน้านี่เหมือนจะแบนๆไปหน่อยนะพี่นะแบนๆไปหน่อยนะครับนี่ใช้ได้นะครับพี่แบบนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ อ่าก้อนมวลสารเนื้อบึกดีนะพี่นะเนื้อบึกดีนะครับนี่ มีข้างนะครับนะข้างสวยๆเลยครับพี่ นี่ครับรายการที่เจ็ดครับรายการที่เจ็ดนะ รายการที่แปดครับพี่รายการที่แปดอกคุดวัดระฆังนะครับนะวัดระฆังพิมพ์อกคุดนะครับรายการที่แปด นี่ครับนะเนื้อขาวใสๆนวลๆนะครับพี่เนื้อขาวใสๆนวลๆนี่ นะครับวัดระฆังพิมพ์อกคุดนะครับนะได้มาสององค์นะพี่นะได้มาสององค์นะครับวันนี้ เนื้อสวยหนึบหนึบนุ่มๆเลยพี่ดูก้อนมวลสารเนี่ยพี่ อ่าเป็นพิมพ์อกคุดนะครับนะอกคุดนี่หลังเรียบนะครับพี่นะอกคุดหลังเรียบ รายการที่แปดนะครับรายการที่แปด อ่าสวยสนใจถูกใจติดต่อสายด่วนเลยนะครับพี่นะศูนย์หกสองนะครับศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ไอ ดี ไลน์เช่นเดียวกันนะครับพี่นะศูนย์หกสองครับศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด นะครับองค์นี้เป็นหลังกากหมากนะพี่นะพิมพ์ใหญ่หลังกากหมากครับ นะครับหลังกากหมากร่องแบบนี้ก็ไม่ได้เจอบ่อยๆนะพี่นะไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับนะสำหรับพี่ท่านใดที่ชอบแบบหลังกากหมากเป็นร่องประมาณนี้นะครับพี่นะ นี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะก้อนมวลสารนี่ครับพี่ก็มีคราบไข่คราบร่องรอยแตกแบบนี้นะพี่นะแบบนี้เลยนะครับพี่นะ นี่ส่งของจริงการันตีตรงตามปกนะครับพี่นะตรงตามปกนะครับ นะครับผู้ติดตามก็มากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ท่านแล้วนะพี่นะตอนนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับพี่นะที่คอยติดตามคอยอุดหนุนกันอยู่ตลอดนะครับพี่นะที่คอยอุดหนุนกันอยู่ตลอดนะครับก็นี่ครับมีพระมาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะพี่นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่นะรายการที่สิบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับพี่นะติดตามไปเรื่อยๆนะครับแล้วเผื่อมีวัตถุมงคล ที่พี่หาเช่าอยู่เนาะ อันไหนไม่อ่าไม่ชอบนะครับนะไม่ถูกตาต้องใจก็เลื่อนปล่อยผ่านก่อนนะพี่นะเลื่อนปล่อยผ่านก่อนได้นะครับนะหรือขอชมนะครับแต่ไม่เช่าหากันก็ไม่เป็นไรนะพี่นะถือว่าได้พูดคุยกันนี่ก็ถือว่าเป็นอ่ามิตรที่ดีนะพี่นะเป็นมิตรที่ดีนะครับตรงนี้หมายเลขสิบนะครับพี่นะ หมายเลขสิบครับนี่เนื้อหนุบสวยเห็นมวลสารเยอะๆดีนะครับ พิมพ์ใหญ่หมายเลขสิบครับ นะครับเห็นมวลสารเห็นเม็ดลงเม็ดแร่นะครับนะ นี่รอยแยกรอยแตกก็ นะครับนะธรรมชาตินะครับนะเนื้อหนึบหนับดีนะพี่องค์นี้ หมายเลขสิบครับ ต่อไปหมายเลขสิบเอ็ดนะครับหมายเลขสิบเอ็ดโอ้โหองค์นี้แตกลายสังคโลกนะพี่นะแตกลายสังคโลกนะครับ อ่าหลังเรียบนะครับพี่นะเป็นหลังเรียบนี่ครับ อ่าพิมพ์ใหญ่นะครับนะพิมพ์ใหญ่หลังเรียบสวยๆเลยครับ นี่พิมพ์ใหญ่หลังเรียบเนื้อแก่งๆหน่อยนะครับพี่องค์นี้นะครับนะองค์นี้เนื้อแก่งๆหน่อยนะครับนะ นี่ครับ เนื้อแก่งๆหน่อยนะครับพี่นะสำหรับองค์นี้เนื้อสวยๆขอบซุ้มแบบ ตั้งแบบนะครับนะอวบอิ่มดีนะครับ นี่ครับพี่ได้มาแบบไหนไปเดิมๆนะครับพี่นะแบบเดิมๆนะครับนะ ถูกใจองค์ไหนรายการใดก็ติดต่อมาได้นะครับพี่ มีมาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะครับพี่นะหมายเลขสิบสองครับ หมายเลขสิบสองเป็นเส้นได้นะครับนะเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับสมเด็จพิมพ์เส้นได้วัดระฆังนะ เนื้อหนุบนุ่มดีครับพี่องค์นี้ เนื้อหนุบนุ่มสวยๆนี่ครับพี่ท่านใดที่ชอบนะครับนะเก็บสะสมนะครับนะเนื้อพระแบบโซนนี้นะพี่นะ พิมพ์เส้นได้นะครับพิมพ์เส้นได้ อ่าพิมพ์เส้นได้วัดระฆัง เนื้อหนึบหนึบหนับหนับนะครับพี่นะเนื้อหนึบหนึบหนับหนับสวยๆครับพี่นี่ครับ <coughs> นะครับพี่นะลองดูนะเส้นได้วัดระฆังครับหมายเลขสิบสองนะครับ เม็ดขาวๆนี่เพียบเลยนะพี่นะเม็ดขาวๆนี่เพียบเลย นะครับต่อไปครับพี่หมายเลขสิบสี่ไอ้หมายเลขสิบสามนะพี่นะหมายเลขสิบสามองค์เมื่อสักครู่หมายเลขสิบสองนะครับ หมายเลขสิบสิบสามนะพี่นะพิมพ์ใหญ่ครับนี่ อ่ะพิมพ์ใหญ่หลังเรียบเนื้อสวยนะครับพี่องค์นี้เนื้อแน่นๆดีนะ หมายเลขสิบสามนะครับหมายเลขสิบสามนะมีคราบไข่นะครับพี่นะมีคราบไข่ไหมครับ อ่านะครับนะประมาณนี้นะครับพี่หมายเลขสิบสามนะครับ เส้นซุ้มสายอวบอิ่ม รอยปีแยกแตกย่นสวยธรรมชาตินะครับพี่นะสวยธรรมชาตินะครับ หมายเลขสิบสามครับ ต่อไปหมายเลขสิบสี่หมายเลขสิบสี่เป็นพิมพ์สังคตินะพี่นะเป็นพิมพ์สังคตินะครับตรงนี้เป็นพิมพ์ สังคติบางขุนพรหมนะครับนะบางขุนพรหมพิมพ์สังคตินะครับแล้วก็มีคราบ น้ำคราบน้ำกุน้ำอะไรนะพี่นะเนี่ยหลั่งไหลนะครับองค์นี้ก็สวยสมบูรณ์นะครับพี่นะองค์นี้ก็สวยสมบูรณ์นะครับ คราบกุไม่มีลอกไม่มีบิ่นเลยพี่ดูดิ นะครับเป็นพิมพ์สังคตินะวันนี้ก็ได้มาสององค์นะครับเป็นพิมพ์สังคตินะครับนะสังคติบางขุนพรหม นี่ครับก็มีคราบน้ำองค์นี้ก็ไม่ได้ถือว่าไม่มีคราบกุแบบติดเกาะแบบจนไม่เห็นนะพี่นะองค์นี้เห็นแต่มีคราบน้ำเยอะหน่อยนะครับพี่ นี่ครับมีคราบน้ำคราบน้ำกุอะไรประมาณนี้นะพี่นะเจ้าของเก่าก็เอาไว้แบบเก่าๆแบบนี้ครับพี่เอาไว้แบบ นะครับนะสภาพแบบว่าอ่าเดิมๆอ่ะนะพี่นะสภาพแบบเดิมๆนี่ครับเนื้อแห้งดีนะแห้งเก่าดีนะครับ อ่ะลองดูนะครับหมายเลขสิบสี่ครับพี่หมายเลขสิบสี่นะ หมายเลขสิบห้าครับ หมายเลขสิบห้าเป็นเกศทะลุซุ้มนะครับพี่นะเป็นเกศทะลุซุ้มองค์นี้เนื้ออ่าขนมทวดตัดหลังเรียบนะครับ เนื้อขนมทวดตัดหลังเรียบนะครับนะวันนั้นมีไป นะครับนะจะไปดูนะพี่นะพอดีเข้าบ้านไม่ได้นะครับพี่บ้านน้ำท่วมนะครับพี่นะเป็น อ่าเนื้อแบบเนื้อออกก้านมะลินะพี่นะออกเขียวอ่อนๆอะไรประมาณนี้นะครับพี่นะแต่น้องยังไม่ได้เห็นนะพี่นะ น้องยังไม่ได้เห็นนะครับพอดีไปน้ำท่วมเข้าไม่ได้นะครับ ก็เลยบอกอ่าคุณพี่เขาไว้ว่าเดี๋ยววันวันหน้านะพี่นะวันหน้านะครับนะเดี๋ยวมา นี่ครับก็มีเข้า เรื่อยๆนะพี่นะมีเข้าเรื่อยๆนะครับนะก็เดี๋ยวก็จะมาแบ่งปันกับพี่ๆไปเรื่อยๆนะครับนะองค์นี้หมายเลขสิบห้าครับพี่หลังเรียบสวยๆนะครับนะ อ่ะลองชมกันดูนะครับ ถูกใจองค์ไหนก็ลอง นะครับลองดูนะครับนี่องค์นี้ครับพี่หมายเลขสิบหกครับ เนื้อโซนใกล้เคียงกันกับองค์เมื่อสักครู่นะครับพี่นะองค์นี้หมายเลขสิบหกนะครับนะเป็นหลังเรียบครับ อ่ะ นี่นะครับหมายเลขสิบหก ส่องให้ได้ชมเนื้อกันนะพี่นะบางทีแบบว่าถ้าส่องไวๆเนี่ยมันจะมัวๆนะครับพี่ เดี๋ยวน้องค่อยๆไปแล้วกันนี่ครับ หมายเลขสิบหกนะครับพี่หมายเลขสิบหกนะ นี่อ่ะหมายเลขสิบหกเป็นหลังเรียบนะครับนะเป็นหลังเรียบนะครับ มีร่องรอยแตกสังคโลกประมาณนี้นะครับพี่นะประมาณนี้นะครับหมายเลขสิบหก ไปกันต่อครับพี่หมายเลขสิบเจ็ดครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับนี่อ่าเป็นสังคติอีกหนึ่งองค์นะครับนะสังคติบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับสมเด็จพิมพ์สังคติบางขุนพรหมนะครับนะสวยๆนะครับพี่วันนี้เนื้อหาสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ อ่ะ พิมพ์สังคตินะครับนะเป็นพิมพ์สังคตินี่ครับ โอ้โหเนื้อหานะพี่นะเนื้อหาสุดๆนะครับพี่เนื้อหาสุดๆนะครับ สังคติ เนื้อบึกบักเลยนะพี่นะเนื้อบึกบักสวยๆเลยครับ เก่ามากพี่ สังคติบางขุนพรหมวันนี้ได้มาสองรายการนะพี่นะได้มาสองรายการนะครับ อ่านะครับนะไปกันต่อครับพี่นะ หมายเลขสิบเก้าเอ้ยหมายเลขสิบแปดนะพี่นะหมายเลขสิบแปดนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นได้นะพี่นะเป็นพิมพ์เส้นได้เนื้อฉ่ำดีนะครับ นี่ นะครับเป็นพิมพ์เส้นได้เนื้อฉ่ำๆพร้อมตลับเลยสวยๆนะครับ เนื้อฉ่ำมากนะครับพี่นะเนื้อฉ่ำ เป็นพิมพ์เส้นด้ายวัดระฆังนะครับ เนื้อฉ่ำสวยออกแก่น้ำมันตั้งอิ้วนะพี่นะออกแก่น้ำมันตั้งอิ้วเนี่ย นะครับนะพร้อมตลับเนี่ยครับพี่ สวยเลยครับพี่ตลับยังใหม่อยู่เลยนะ นี่ครับได้ไปพร้อมตลับเลยนะองค์นี้หมายเลขสิบ สิบ สิบแปดนะพี่นะหมายเลขสิบแปดรายการที่สิบแปดนะครับนะ สวยมากนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบเก้าสภาพผ่านการใช้หน่อยนะพี่นะนี่เขามาเลี่ยมกรอบทีหลังนะครับนี่หมายเลขสิบเก้า นี่ครับแต่เนื้อหาดีนะพี่นะเนื้อหาดีนะครับนะ หมายเลขสิบเก้านะครับพี่นะเนื้อก็สวยเลยล่ะ นะครับพี่นะเนื้อค่อนข้างที่ว่านะครับสวยเลยนะพี่นะองค์นี้นะครับน้องมองเป็นพิมพ์อ่าพิมพ์ใหญ่อกวีนะพี่นะ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่อกวีสภาพใช้หน่อยก็ นะครับเนี่ย นะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ พิมพ์ใหญ่อกวีนะครับพิมพ์ใหญ่อกวีอ่านะครับไปกันต่อหมายเลขสิบเก้านะครับพี่องค์นี้หมายเลขสิบเก้า อ่าต่อไปหมายเลขยี่สิบครับ นี่องค์นี้เป็นพิมพ์อ่าเป็นพิมพ์พระประธานนะพี่นะเป็นพิมพ์พระประธานนะครับนี่ได้มาหลังเดียวกันนะพี่นะเขาเลี่ยมเขาใช้แล้วเขาเลี่ยมแล้วก็เก็บไว้เลยนะพี่นะดูดิกรอบหน้าปัดยังไม่มีลายเลยนะพี่นะเนี่ยดูดิ นะครับเขาเก็บไว้เขาบอกเก็บไว้ส่องนะครับนะเก็บไว้ส่องไว้ชมนะครับเนื้อสวยนะ นี่เป็นพิมพ์พระประธานนะครับเป็นพิมพ์พระประธานเนื้อเก่าๆเลยครับพี่ นี่ครับพี่เนี่ยให้ได้ชมกันนะครับพี่นะ นี่ครับหมายเลขยี่สิบนะพี่นะหมายเลขยี่สิบนะครับ นี่ครับหมายเลขยี่สิบครับอ่ะ ต่อไปหมายเลขยี่สิบเอ็ด นี่นะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนี่ก็เป็นพิมพ์พระประธานนะพี่นะเป็นพิมพ์พระประธานพิมพ์ตื้นนะครับพิมพ์ตื้นพระประธาน นี่ครับเอามีเส้นรองนั่งเห็นบางๆนะพี่นะเห็นบางๆนะครับ นี่ครับเนื้อหนึบหนับตุบตับดีนะพี่นะเนื้อตุบตับดีนะครับ พิมพ์พระประธาน พิมพ์พระประธานเส้นตื้นนะพี่นะเส้นตื้นนะครับ ลองดูครับพี่หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับพี่นะหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับพี่ด้านหลังนะก็มีรูพุนๆนะครับพี่นะนี่รูพุนๆ หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับ ต่อไปครับพี่หมายเลขยี่สิบสอง โอ้ยเนื้อบึกเลยพี่ตรงนี้หมายเลขยี่สิบสองนะครับเป็นหลังเรียบนะเนื้อแน่นๆดีนะครับพี่ตรงนี้นะครับ หมายเลขยี่สิบสอง เนื้อตึบตึบตับตับเลยพี่นะครับนะมันมันนะครับนะมันมันหนึบหนึบ นะครับนะหลังเรียบครับสวยๆเลยครับพี่นี่นะครับ นะครับหมายเลขยี่สิบสอง ต่อไปหมายเลขยี่สิบสาม นี่นะครับหมายเลขยี่สิบสามนะครับ เห็นมวลสารนี่เป็นก้อนเป็นกลุ่มเลยนะพี่นะนี่นี่เนี่ยนะครับนะด้านหลังเนี่ยฝังลึกเลยนะพี่นะฝังลึกเลย นะครับแล้วเนื้อหาดีนะครับพี่เนื้อหาดีๆนะครับพี่นะเนื้อหาดีๆเก่าๆเนี่ยมันมันหนึบๆอย่างเงี้ยพี่ เนี่ยครับ พิมพ์ทรงก็แตกต่างกันไปนะครับพี่นะพิมพ์ทรงเนี่ยโอ้โหขอบซุ้มอบอิ่มสวยเลยนะพี่นะ นี่ครับดูเลยรูปทรงนะครับเนี่ยพร้อมเข้าเข้าตลับสวยเลยนะพี่นะเข้าตลับสวยเลย อ่ะลองดูนะครับนะนี่ขึ้นมากนะพี่นะตลับสีทองนะครับแล้วเขาเลี่ยมไว้บอกเลี่ยมไว้ดูนะพี่ นะครับนี่ อ่าเส้นได้วัดระฆังครับองค์นี้ครับพี่หมายเลขยี่สิบสี่ องค์นี้ออกโซนแก่น้ำมันตั้งอิ๋วนะพี่นะแก่น้ำมันตั้งอิ๋วเนื้อออกโซนเข้มเลยพี่ นะครับเนื้อออกโซนเข้มเข้ม เส้นได้วัดระฆังนะครับนะสวยเดิมนะครับ เนื้อนี่อย่างกับเนื้อเทียนเลยนะพี่นะอย่างกับเนื้อเทียนเลย ลองดูนะครับพี่นะสวยถูกใจก็ติดต่อมาได้นะครับพี่นะจำหมายเลขจำ อี พี ให้ดีนะครับพี่จำหมายเลขจำ อี พี ให้ดีนะครับรายการสุดท้ายครับพี่หมายเลขยี่สิบห้านะครับ อ่านะครับนะหมายเลขยี่สิบห้าตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ ตรงนี้สวยเลยพี่ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับนะเส้นริ้วจีวรนี่คมๆเลยพี่ดูนี่ เนื้อนี่หนึบหนับเลยนะพี่นะเนื้อหนึบหนับเลยนะครับพี่นะหมายเลขยี่สิบห้านะครับเนี่ยอ่าลองดูนะครับนะถูกใจองค์ไหนรายการใดก็ติดต่อสอบถามมานะครับพี่อ่าเบอร์โทรไลน์ดีก็ฝากทางขึ้นหน้าจอนะครับนะศูนย์หกสองครับศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับนะเข้ามาเพิ่มเพื่อนพูดคุยขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้ก็ผิดพลาดประการใดครับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับพี่นะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ ขับรถลงเรือก็ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางนะครับสวัสดีครับ